พ่อบ้านเฮ็ดอะไรคะ
สวัสดีครับพี่น้อง
ทำอะไรคะ
สวัสดีครับพี่น้อง ต้มไข่ครับผม
ทำไมต้องกินต้มไข่
ไม่มีเงินซื้อแนวกิน
โอ้ยว่าแต่อีตน
อ๋อคืออยากกินนี่แหละพี่น้อง ต้มไข่สุนัขม้วนกินแดงนี่แหละ
บ่มีกับบ่มีพ่อเอ้ย
อืม
บ่เป็นหยังดอก
เอาต้มหกหน่วยผมได้เห็นว่าบ่มีอะไรกันโอ้ห้าหกกับสามสิบบาทผมเด้อ
บ่บ่
สกปรกเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
ลวกเอาแล้วข่อยจะกินไข่ลวก
อืม
มันปดบอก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 กระโปรงลวด
อืม แล้วก็ใส่กันในขวด
อืมเขาจะกินไข่ลวกคนให้เราเพชรลวกไข่ให้
อืม
เดี๋ยวตอนไหนเขาจะไม่เห็ดพริกเกลือแจ่วเกลือ
โอเค
อืม พี่นะป้าเจ้าแจ้งกลางปางบัดนี้นี่ ผู้ใดนะฮะ
เขามาเมื่อทุกคน
มาโพหน้าเนี่ยแม่มีไผแน่
เออเขาเขามาเมื่อทุกคนหาคนน่ะ
โปแน่อ้นโปแน่
อ้นโพดเขามา
เอาวะ
อ้นน้อย
ให้ เอฟ ซี เบิ่งแน่ทักทาย
ให้เป็นจอเดียวแล้วท้ายเทื่อเดียวน่ะนะ
เออ say hello นะแม่
บอนั่นนี่เอา
จอเดียว
ตุ้มกันมาตุ้มกันนะ
เอาเขามาเอาเขามา
เออสบายดีนะแม่
เออนั่นแหละเนี่ย
อืม
สบายดีจ้า
แก๊งหาสาว วิดีโอกลุ่มพี่น้องวิดีโอกลุ่มมุข่อยชูมือเอาทางนี้หัดดื่มเป๊ปซี่เด้อทางนี้ดื่มเป๊ปซี่เย็นเย็นๆทางนี้ดื่ม
ซื้อกลุ่มแหละ ให้อันพี่เลี้ยมเป็นคนตั้ง บอสใหญ่ได้พี่เลี้ยมอันนั้นคุณเลี้ยม
บอสใหญ่เสือสีฟ้า
ฮะ
นั่นนี่บอสสิบแปดเออบอสสิบแปด
เอ้ยนะ
บอสสิบแปดหรือบอสเก้า เสือสีฟ้าคือกันเหรอทั้งบนหัว
เสือสีฟ้าอืมซื้อกล่องนั่นบอสสิบแปด
อันนี้สามสาว อันนี้หนึ่งสาวจากต่างประเทศ อืม เออ มันก็จากม่วน
เห็นแต่ข้อตันๆอยู่
โทรศัพท์ผมนะ
งามบ่เนาะ
งาม
เอ้ยงาม
อีเลียมอีเลียมเฮ็ดแบบเห็นนมสดสวดแต่เขาหลด
เอาโซ่นมโด
เออ
ห้าร้อยสี่สี่
เออ
เรียง
ให้เห็นร่องแน่เห็นร่องสดสวด
โอ้ย
เห็นร่อง
ร่องมันมี
เป็นบ่เนาะ
โอ้ย
เลี้ยม
เห็นแต่ตันตันๆอยู่นี่นมกับ
เออร่องแล้วนั่นแล้วเห็นร่อง
โอ้บ่ได้ธรรมดาเด้อเราเด้อ
เอาชนแก้วหน่อยไหมชนแก้วหน่อยไหม
เอาแล้ว
มาชนแก้วชนแก้วห่วย
เอาเบิดแล้ว
ตายคือเบิดไวตายใช่ทางนะ
หมดไว้แต่เลย
อืม
นะเอาเราคือหมดไว้แต่เอาหิว
หิว
เอาละบัดนี้พี่น้อง เบิ่งพ่อสำสำราน อืม
อืม
เอาบายบายนะแม่สาวๆนะ อืม โอเค
บ๊ายบาย
ตื่นแล้วมาหน้าน้อยตื่นแล้วนี่พี่น้องพี่น้องมากินน้ำกันบัดนี้ สามสี่สาวก็ยังอยู่ในสายนี่แหละหักมอนเสียงลง อืมแซ่บ ผักแพรวผักแพรว ไข่มักตูมมาเด้อ อู้อันนี้มันบ่มาตูมนะมันชุกเลยแหละนี่เออนี่นี่โอเคอยู่นี่ อืม นี่พี่น้อง มามามากินกัน คืออยากกินแบบนี้
ที่จะฝากไปใส่น้ำพริก
มาเด้อมาเด้อทุกคน อืมอืมแซ่บ
เดี๋ยวเอาอันนี้ไปใส่ หม้อก่อน
อะไรพ่อ
เอาไปใส่ก่อนเชื่อไหลไฟ
เออไปต้มอีกก็ได้
อืม ไฟ
อร่อย อืม แซ่บแซ่บ อะไร ดีใจอะไรขนาดนั้นคือตื่นไวแฮะ อืม เว้ยดีใจ อืม มาเด้อมาเด้อมากินไข่ลวกน้ำกัน กับแกล้ม กินกับผักแพรวเด้อไข่มันเข้ากัน
เจ้าบอกนี่
แต่โดนหรอกมันอยากบดเสียหรอกมั้ง
มันบ่เสียหรอก
อืม มันอยู่ในตู้เย็น อืม ซีมังกร อาหารแรงมื้อนี้
อืม
กินซ้ำนี่แหละ
เพิ่งกินได้มันนอน แต่ว่ามันแก้วน้ำนะลูกเนอะ
เอามาให้แม่แก้วหนึ่งนะ มาขอหน่อย ไม่ใช่เอานี่มา มาขอ มาชนแก้ววะนี่ อืมแล้วชนกับลูกสาว
ว่าเป็นหยังเลยมัน หอมแซ่บคือออก
ปลาร้าบองแต่แต่พี่เลียมสั่งให้
อืม
ไข่แม่
เอาไข่ก็ไปให้พ่อแกะให้ เอาเปล่า
เอาไหม
เอาพ่อ กินได้กินได้นี่วิตามิน
กินเลยเดี๋ยว ต้มอยู่ ไม่กินเลย คือ เดี๋ยว
แกะเลยนะลูกอยากกินกับแกะตัวนี้ก่อนนี่
เอามากัน
อืม
ไม่อยากกินแท้หรือเปล่า
กินกินเอาน้ำซีอิ๊วมามาใส่ ผู้ใดเปิดคอนเสิร์ตวะ เห็นเปิดคู่มือคู่มือร้านอาหารบอก ตะมวนแท้ อื้อหือ
อืม
มีวิตามิน
โอ้ยกินพ่อนอนหลับเนาะพี่น้อง
อืมเป็นยัง
มื้อนี้หากินกันไหม
มื้ออื่นเขาเจียน อืม
มันกดไม่ได้ลูก อืมมันไม่พอ สาวมันก็จะกินไข่ลูก กินไข่ต้มแทน
ไข่ลวกเอิ้น
อืมไข่ลวก
แบบนี้ละแซ่บ
อืม
ไข่อยู่เมืองไทยมันสดพี่น้อง
โอ้เกี่ยวบอกยังแจ่ม
บ่ได้ยินเสียงบ่ได้ยินเสียงเว้าก็โลด ปิดเสียงไว้อยู่ อยากว่าหยังก็เว้าซุมเจ้านะ อืม
มันพ่ออะไรแบบนั้นที่เรา
อืม อืมงั้นแต่เสียงมัน <laughs> ดีใจ <laughs> มีความสุขแล้วเนาะ
อืม โอ้แก้วบอกยังแจ่มเลยเนี่ย
ยิ่งโดนยิ่งแสบ
ก็มีข้าวมาเสียเลย
กินบักซ้ำหน่อยเนี่ยพอหรอก
ท่านไม่ขออิ่มเลย
เอาไปกินนี่ กินแล้ว
อีกสองหน่วยกำลังต้ม
พอเราค่อยอิ่มแล้ว มันก็จะอันออกคาวๆสักหน่อยเนาะ มันกินแบบ สดพดอะนะ มันบ่มีพริกมีเกลือ เออบ่มีพริกกินกับเกลือผักแพรวแบบนี้นะ
อืม
อืม เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อขอบคุณทุกคนทุกคนที่เข้ามารับชม
มันก่อนแบบมีเป็นแก้บอกเนาะมาเลยนั่น
บ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ